รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีน้องทุกคนนะคะ พี่ชื่อพี่โกโก้ วันนี้พี่จะทำหน้าที่พาน้องๆทุกคนไปเรียนรู้ และสนุกกับเนื้อหาดาราศาสตร์กันนะคะ ถ้าน้องๆทุกคนพร้อมแล้วไปลุยกันเลย เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือเรื่องดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ในระบบสุริยะนะคะ ก่อนเรียนน้องๆทุกคนรู้ไหมเอ่ยว่า ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะมีกี่ดวงเฉลย แปด ดวงค่ะ ถ้าน้องๆตอบคำถามข้อนี้ได้ แล้วงั้นเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางประกอบไปด้วยดาวเคราะห์ planet หรือดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองรวมไปถึงดาวเคราะห์ แคระ เช่น ดวงจันทร์ บริวาร ดาวเคราะห์น้อย ดาวเคราะห์คือดาวที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางอย่างน้อย ห้าร้อย ไมล์ โดยโคจรรอบดาวฤกษ์ไม่ใช่ดวงจันทร์บริวาร และต้องมีแรงดึงดูดมากพอที่จะทำให้โครงสร้างของดาวเป็นวงกลม โดยในระบบสุริยะมีดาวเคราะห์ทั้งหมด แปด ดวงเรียงลำดับจากระยะห่างจากดวงอาทิตย์ดังนี้ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด เป็นดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะ โคจรรอบดวงอาทิตย์ แปดสิบเจ็ดจุดเก้าหกเก้า วันดาวพุธ มักปรากฏใกล้หรืออยู่ภายใต้แสงจ้าของดวงอาทิตย์ ทำให้สังเกตเห็นได้ยากยากที่สุด ดาวพุธมีสภาพพื้นผิวขรุขระเนื่องจากการพุ่งชนของอุกกาบาต ไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวาร และไม่มีแรงโน้มถ่วงมาก พอที่จะสร้างชั้นบรรยากาศ ดาวศุกร์ วีนัส เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ เป็นลำดับที่สองดาวศุกร์ มีขนาดใหญ่กว่าดาวพุธ และดาวอังคาร สองเท่า ดาวศุกร์ เป็นดาวเคราะห์หิน มีขนาดใกล้เคียงกับโลก เรียกว่าฝาแฝดของโลก แม้ว่าวงโคจรของดาวเคราะห์ทุกดวงจะเป็นวงรี วงโคจรของดาวศุกร์จัดว่าเกือบเป็นวงกลม โลก Earth เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่สามจากดวงอาทิตย์ และเป็นวัตถุทางดาราศาสตร์ เพียงหนึ่งเดียวที่ทราบว่ามีสิ่งมีชีวิตโลกกำเนิดมา โลกมีอันตรกิริยาโน้มถ่วงกับวัตถุอื่นในอวกาศ โดยเฉพาะดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ซึ่งเป็นดาวบริวารถาวรหนึ่งเดียวของโลก โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ ใช้เวลา สามร้อยหกสิบห้าจุดสองหก วัน ซึ่งระหว่างนั้นโลกโคจรรอบแกนตัวเองประมาณ สามร้อยหกสิบหกจุดสองหก รอบ ดาวอังคาร มา เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่สี่ เป็นดาวเคราะห์เล็กเป็นอันดับที่สอง ในระบบสุริยะ รองจากดาวพุธดาวอังคาร เป็นดาวเคราะห์หินที่มีบรรยากาศเบาบาง มีลักษณะพื้นผิวคล้ายคลึงกับทั้งหลุมอุกกาบาต และภูเขาไฟหุบเขาทะเลทราย ดาวอังคาร สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจากโลก ซึ่งจะเห็นเป็นสีแดง ดาวพฤหัส จูปิเตอร์ เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ เป็นลำดับที่ ห้า เป็นดาวเคราะห์ที่ขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ หมุนรอบตัวเองด้วยอัตราเร็วสูงที่สุด เมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่น ทำให้มีรูปร่างแป้นเมื่อดูผ่านกล้องโทรทัศน์ นอกจากชั้นเมฆที่ห่อหุ้มดาวพฤหัสบดี ร่องรอยที่เด่นชัดที่สุดคือจุดแดงใหญ่ ซึ่งเป็นพายุใหญ่กว่าโลก ดาวเสาร์ Saturn เป็นดาวเคราะห์ดวงที่ หก จากดวงอาทิตย์ เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของระบบสุริยะ ดาวเสาร์เป็นดาวแก๊สยักษ์ที่มีรัศมีเฉลี่ยมากกว่าโลกประมาณ เก้า เท่า แม้ว่าจะมีความหนาแน่นเป็นหนึ่งในแปดของโลก ดาวเสาร์มีวงแหวนเทประกอบด้วยอนุภาคขนาดเล็กจำนวนนับไม่ถ้วน ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ เป็นลำดับที่ เจ็ด ในระบบสุริยะ จัดเป็นดาวเคราะห์แก๊ส มีเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร นับได้ว่ามีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ สาม ในระบบสุริยะ ดาวเนปจูน เนปจูน มีชื่อไทยว่าดาวเกต เป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ ลำดับสุดท้ายมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ใหญ่เป็นอันดับที่ สี่ รองจากดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์ดาวยูเรนัส และมีมวลเป็นลำดับที่ สาม รองจากดาวพฤหัสและดาวเสาร์ ดวงอาทิตย์ The Sun คือดาวฤกษ์ คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองที่อยู่ตรงศูนย์กลางของระบบสุริยะ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งจุดสี่ ล้านกิโลเมตร โลกอยู่ห่างจากโลก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้านหกแสนกิโลเมตร หรือ หนึ่ง หน่วยดาราศาสตร์ เอ ยู มีองค์ประกอบเป็นไฮโดรเจน เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฮีเลียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และธาตุชนิดอื่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จบไปแล้วนะคะ กับเนื้อหาของเราในวันนี้ พี่โกโก้หวังว่าน้องๆจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายไอ